เธอบอกได้ไหม ให้ฉันได้เข้าใจ
บอกอีเพลง
หนูกำลังทำงานให้คุณหมออยู่นะ
เอาก็หลีเสียงให้สุดเลย
น้องโอมพี่ stream แล้วค่ะ น้องไปเบิ่ง อ่า หนูกำลังทำงานให้คุณหมออยู่นะ น้องโอมพี่ stream แล้วค่ะ น้องไปเบิ่ง เริ่มเลยนะ
คลิปเนี้ยนะขอเอามาอัดให้เป็นอุทาหรณ์สำหรับคนที่กำลังจะไปฉีดหน้าแบบไม่ได้มาตรฐานหรือเอาง่ายๆฉีดหน้ากับหมอกระเป๋า สวัสดีค่ะทุกคน นี่ไม่ใช่เอฟเฟกต์นี่ไม่ใช่ฟิลเตอร์ แต่เป็นหน้านะจริง ๆ เลย คือเรื่องมันเกิดขึ้นใน2 อาทิตย์ที่แล้วนะได้รู้ตัวนะว่านะเป็นคนฉีดหน้ากับหมอกระเป๋ามา มันก็จะเป็นช่วงๆแบบชนอะไรนิดอะไรหน่อย มันก็จะเจ็บมันก็จะปวดแล้วก็ซื้อยาแก้อักเสบกินอยู่เรื่อยๆซึ่งกินอะประมาณอาทิตย์2อาทิตย์มันก็จะยุบมันก็จะหายชีวิตนั้นก็จะเป็นอย่างเงี้ยมาเรื่อยๆ แต่ว่ารอบเนี้ยมันใหญ่ผิดปกติอะพอมีหัวใจขาวขึ้นมาก็กลัวเลยว่าอุ้ยแล้วสิวมันไปขึ้นบริเวณที่เราแบบเจ็บหน้าอยู่กลัวเดี๋ยวมันจะชนอะไรกันเราก็คิดเออมาหาหมอเพื่อให้แบบฉีดสเตียรอยด์ตรงหัวสิวให้สิวมันยุบก็เหมือนฉีดสิวปกติ แต่พอมาเจอหมอหมอนี่ไม่ใช่สิว นี่คือหนองทั้งก้อนเนี่ยคือหนองนะไม่เชื่อหรอกจะเป็นหนองอะไร มันคือสิว หมอก็เลยให้นะไปสแกน
ทำไมมันสะดุดจัง